สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ อาลัย น้องน้ำฝน เหยื่อหนุ่มหลอนยากำลังเป็นนักกีฬาอนาคตไกล อาลัย น้องน้ำฝนกำลังเป็นนักกีฬาเปตองเยาวชนอนาคตไกล กรณีคนร้ายใช้ปืนยิงเด็กอายุ 18 ปี นักเรียนชั้นม.6 โรงเรียนพนมเบญจาเสียชีวิต 3 ราย เป็นชาย 1 และหญิง 2 เหตุเกิดกลางดึกเมื่อคืนที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่ตำรวจนำกำลังเข้าจับกุมนายธีรศักดิ์หรือเสี่ยต้อยอายุ 42 ปี ผู้ก่อเหตุ เหตุการณ์ดังกล่าวได้สร้างความสะเทือนใจและเสียใจให้กับครอบครัวผู้เสียชีวิตเป็นอย่างมาก ทั้งนี้มีรายงานเพิ่มเติมจากแฟนเพจเปตองปักใต้ได้เผยภาพของนางสาวณัฐนิชา ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้เสียชีวิต พร้อมข้อความระบุว่า RIP ณัฐนิชา น้องฝน นักกีฬาเปตองเยาวชน จังหวัดกระบี่ ทราบข่าวเศร้า การจากไปของน้องฝน เมื่อเช้า ผมเองก็ไม่คิดว่าภาพความทรงจำเหล่านี้จะเป็นภาพอดีตของน้องฝน ที่จะไม่มีโอกาสถ่ายภาพน้องอีกต่อไป ผมรู้จักน้องเพราะรุ่นพี่ที่อบรมโค้ชด้วยกันเป็นโค้ชของน้องฝน ต่อมาคัดภาคที่สงขลายังได้นั่งกินข้าวด้วยกัน รู้ว่าจะจบม.6 ยังได้ถามได้คุยจะเรียนต่อที่ไหน น้องตั้งเป้าว่าอยากจะมาเรียนไม่มอ.ก็ม.ทักษิณ เพราะฝีมือน้องถือว่าเป็นนักเปตองหญิงเบอร์ต้นของจังหวัดกระบี่ ขอให้น้องไปสู่ภพภูมิที่ดี ไปเป็นนางฟ้านักเปตองอยู่บนสวรรค์ ขอมอบรวมภาพถ่ายน้องเผื่อไว้อาลัย และน้องจะอยู่ในความทรงจำของพวกเราชาวเปตอง ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวน้อง ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิวส์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ